ไอ้ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะครับ ลูกเก้าเจริญบ่ไอ้ ห้องไว้หลายเป็นไดไอ้
ห้องไว้70,000ครับ
70,000นะครับไอ้ลองจูงมาทางพี่เบิ้ง อนาคตโครงสร้างดีเนาะผสมจริงได้ไปไอ้นี่ อ๋อผสมได้แล้ว นะครับ ความสูงประมาณหลายเป็นไดไอ้ เนาะ160บวกลบพอเกือบถ่วมหัวนายฮ้อย 48เลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผลงานก้าวเจริญนะครับ อายุได้จักปีจักเดือนละ
เจ้าคู่สองกำลัง
แถวคู่สองกำลังลน ไอ้ลองจูงมาทางปีเบิงซ้ำบ่ทันมีรถครับ ผม ควายบ่ทันเต็มดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ เอาไปบำรุงจักหน่อยโครงสร้างดีๆง่ายๆเลย สวยๆเลยนะครับ ในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ด สำหรับพี่น้องมองหาไปคุ้มฝูงไว้นะครับ ช่วงนี้ก็น่าเก็บเข่าคอกอยู่ พอนี่ผสมได้แล้วนะครับ ความสูงมี160บวก เอาไปพัฒนา งัว ควายในคอกเฮาได้มาจากทางไหนไอ้ อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดนะผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะ
098ครับ 501 8064
นายฮ้อย
ห้อยตุ้ยเลยครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานฮ้อยตุ้ยร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ ผลงานก้าวเจริญนะครับ ฟันคู่สองกำลังสิโลนนะครับ ผสมจริงได้แล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับไอ้ ครับผม